สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาตัดไอ้ กิ่งตะขบไปปลูกครับ เราชำไว้ตะขบมีลูกให้ดูไหมเนี่ยแม่
ลูกไม่มีแล้วต้นนี้มีแต่ต้นนน
เดี๋ยวไปดูลูกตะขบเป็นยังไงครับตะขบป่าใช่ปะ
เอ้ยตะขบบ้านสิ
นี่ตะขบบ้านครับ นี่แม่แม่ผมชำไว้เดี๋ยวจะไปปลูกครับ ไหน
ดูที่มันมีงอกไหม งอกที่กิ่งมีไหม เนี่ยน่ะเนี่ยเกิดลูกอีกแล้วเนี่ย
ไหน อ๋อนี่ครับนี่ครับลูกนี่
อ๋อ เนี่ยไอ้กิ่งเนี่ยงอกไหมนั่นมี
นี่ กิ่งชำตะขบ ไหนอะ
งอกไหมลูกนะ เนี่ย
นี่เราเอาเรื่อยมา
มีรากไหม
ไม่มี
อันบนน่ะอันบนมีไหม
ไม่มีน้ำมันเข้า ไม่มี
ไม่มีราก
ไม่มี
ไม่มีรากยังไม่ตัดอีโน่นล่ะกิ่งโน้นนะดูดิ มีรากไหม
เออนี่มี
เออตัดเลย
นี่มีราก
เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะใช่
โอ้มีลูกอีกกันนะ
ไหนอะ
นู่นน่ะเป็นพวกๆเลยนู่นนู่น
ไหนอ๋อนี่ครับลูก นี่เราชำไปแล้ว
เออมันไม่มีลูกทั้งปีเลยเฮีย
ก็ตัดเลยนะ
เอออ่ะ
เฮ้ยแม่ถ่ายเป็นไหม ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่ะดูตัด ดูสาธิตตัด
ถอยหลังไปหน่อยดิโอเค
อีกิ่งโน้นมีลูกอย่าไปตัดมัน
จะมีรากนะ
ฮะ
มีราก
ลูกมันจะได้ลูกมันนะดิ
นี่เราได้มาแล้วครับนี่รากเต็มเลย
ดูกิ่งอื่น ที่เขาตัดทำไว้ที่เขาชำไว้อะถ้ามันมีรากอะ
มีอะไร ก็ไม่มีแล้วนะ
ฮะ
ทำไม่มีแล้วฝั่งนู้นนะ
มีนู่นอะมีฝั่งโน้นอะ
ไหน
นี่กำลังมีลูกอีกแล้วเนี่ยโอ้ถนอมเขาถึงว่าของเขามีทั้งปีอะเนาะ
เอ้ยนี่อันนี้มีไหมนะรากเออโอเค
มีรากขาวเลยอ่ะ
โอเคแม่ถ่ายไปเลย
เอ๊ะค่ะ
ถอยหลังหน่อย โอเค แม่ถ่ายครับ โอเค ได้แล้วครับ
ดูดูรากไปโน่นดูไปโน่น
นี่แม่กล้องหายไปไหนแล้ว นี่ครับรากนี่ โอเค
เนาะ
นี่ครับแม่ผมบอกจะขายนะครับยังไม่ได้ไปปลูกเลย
ไม่ไม่ขาดเองนะ
ต้นตะขบนี่เราชำเองนะรากเต็มเลย
มั่งแล้วมีเนี่ยมีลูกทั้งนั้นนะจ๊ะ เด็ดออกมากินฝาดไหมอะ
นี่ครับเรามาตัดอีกต้นหนึ่งเพราะเราชำไว้เยอะอุ้ยเหี้ย <laughs> นี่ลูกมันจะเป็นใหญ่ๆอย่างงี้ใช่ไหม
เออยังยังไม่ดำนะ
ไม่มีลูกดำเหรอ
มีลูกดำอ่ะ
ให้แม่กินโชว์สักลูกดิ เอาไม่ยักปีออกเลย
นะ อ๋อเห็นไหมลูกดำแม่เด็ดเนี่ย
นี่ เออนี่เดี๋ยวแม่กินให้ดูว่าสาธิตว่ามันอร่อยแค่ไหน
เนี่ย
นี่เอออ่ะลองดิ เอากินดิเอาดิกินดิ
เดี๋ยวดิเนี่ยเอากิน
เออ ไม่เอา
เอาอร่อย
แม่ผมบอกอร่อยครับ แต่ผมเพิ่งไม่เคยกินนะไม่เคย
มันยังฝาดอยู่ มันยังไม่งอมต้องให้ดำดำไหนดำป่ะ
โอ้นี่ลูกเบลเลอร์นี่นี่ ดำเลย
ยังไม่ดำเลยนะต้องให้ดำกว่านี้
นี่ลูกเบลเลอร์เลย
อืม กินทั้งปีนะ
ดูหัวนิ้วโป้ผมนะ
กินทั้งปีเนี่ย ตะขบเนี่ย
แม่ผมบอกกินทั้งปีครับ
นู่นน่ะ นู่นน่ะหนูตัดต้นนั้นนะ
ข้าวไม่กินนะกินแต่ขบ
มีรากไหม
รากเต็มเลยเนี่ย
เออ
นี่ครับ ลูกก็จะทำครับ แม่ผมก็จะทำคลิปเหมือนกัน <laughs> หารายได้ครับ สร้างรายได้จากคลิปครับ นี่ นี่
ไปปลูกปลูกกำลังบ่ายกับเที่ยงเนี่ยเราไปรถมอไซค์มา
หืม ฝาด
มันยังไม่งอมต้องลูกดำดำ มันยังไม่ดำ
โหนี่เต็มเลยนี่
ดำปะล่ะ
เออนี่กินได้เลยนี่อ่อน
ถ้า ถ้าดำมากินได้บีบีแต่หน่อยหน่อย
นี่
โลละร้อยเนี่ย
โอ้ร้อยครับนี่เดี๋ยวให้แม่ผมลองว่ามันเนื้อมันหวานไหม
หวานที่เนี่ย
ลองดิ
ขายดีจะตาย
ไม่มีปลอดสารครับคือถูๆกินได้เลย
ไม่ไม่ได้ฉีดยา หวานเจี๊ยบไงหวาน
หวานไหม นี่ผมบอกหวานครับ
อันนี้หวานน้ำลูกมันดำ
นี่ โอ้โหกินเลย
อืม
โอ้โหสุดยอดครับ
เมื่อวานก็เก็บใส่ดอก
เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยครับ รู้ไหมแม่
นั่นแหละ
นี่
เออ
ติดฝรั่งเลยเหรอ
ให้ลองกินสักห่าง
มันไม่ตายนะเนี่ย
ห่างไปหน่อยหน่อยไม่ตายเดี๋ยวแม่จะพนัน พูดดีๆที่ลูก
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้เดี๋ยวเราขุดหลุมกัน เดี๋ยวเราโอเค เราขุด สวัสดีครับนี่เราจะปลูกกันแล้วนะครับตอนนี้ ปลูกกลางวันเลยอะ สูตรไหนไม่รู้แม่ผมบอกว่าปลูกได้หมด ไม่รู้ แม่ผมบอกไม่ต้องมีสูตรครับ จัดได้หมด ผมขุดให้แล้ว นี่เราปลูกกันหกหลุม เจ็ดหลุมนะ เราจะปลูกยาวไปนี่เลยครับนี่ นี่แกะครั้งแรกก็แกะก่อนครับ โอ้โหไอ้มดกินหมดแล้วนะแค่นั้นแหละยัดเลยแม่ โอ้โหนี่ครับปลูกแล้ว เขาบอกว่าคนแก่ปลูกก็ดูแหละกินอายุแปดสิบ ไม่รู้ครับ อันนี้หน้าฝนครับปลูกได้
เดี๋ยวมาตักน้ำแล้วค่ะ
กับเขาปั๊มมาลงแล้วไม่ใช่เหรอ
นั้นยังไม่ได้ซื้อ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลย นี่จะประมาณนี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ